สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับอัปเดต ห้า เกมฟอร์มยักษ์ระดับ Triple A ที่เตรียมตัวเปิดให้เล่นกันในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ทุกเกมมีตัวอย่าง teaser ออกมาให้เราดูกันแล้วนะ และบางเกมก็มีการเปิด Alpha Test ให้ทดลองเล่นจริงกันไปแล้วด้วย หลายๆเกมนั้นมีข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ และเตรียมจะมาเปิดให้คุณได้เล่นกันในเร็วๆนี้ จะเป็นเกมอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มต้นที่เกมแรกครับ ตัวบุกเบิกเกมระดับ Triple A อย่าง Illuvium ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ ได้มีการเปิดขายเหรียญ และราคาวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ พอเริ่มมีการโปรโมทครับ ราคาเหรียญ ไอ แอล วี ได้มีการพุ่งทะยานไปทำ All Time High ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ปัจจุบันราคาเขาร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะฮะ แต่เหรียญของเขาครับ เท่าที่ดูข้อมูลยังไม่ได้มีการใช้งานภายในเกมสักเท่าไหร่ครับ พอล่าสุดที่มีการขาย land ออกมา ก็ใช้จ่ายด้วยเหรียญ อี ที เอช หรือว่า Ethereum นะครับ และคอนเซ็ปต์ของตัวเกมครับ เขาได้บอกเอาไว้ว่า explore capture collect and fight for อี ที เอช เพราะฉะนั้นคาดการณ์เอาไว้ว่าเหรียญหลักที่ใช้ในการหมุนเวียนของตัวเกมเนี่ย ก็จะใช้ อี ที เอช นั่นแหละครับ แต่ตัวของเหรียญ ไอ แอล วี จะใช้งานในส่วนไหนต้องไปดูอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ฟังก์ชันของตัวเกมครับจะแบ่งออกเป็น สาม เฟส คือเฟส Zero Arena และก็ Overworld โดยในเฟส Zero ครับจะเป็นการสร้างฐานทัพของคุณเพื่อผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะส่งผลไปในเฟสต่างๆ อีกทีหนึ่งครับ รายละเอียดของการอัปเดตเกมนี้ผมได้ทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะ สามารถไปดูเพิ่มเติมมาได้นะครับ แต่ข่าวของเฟส Zero เขาว่ากันไว้ว่าจะวางแผนจะมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แหละฮะ เกมที่สองครับ Star Atlas เกมที่สร้างกระแสของ chain Solana ได้มากทีเดียวครับ ด้วยภาพรวมของเว็บไซต์ที่ทำออกมาได้อย่างสุดยอดครับ และ teaser ที่เรียกว่าเหมือนกับดูหนังไซไฟดีๆเรื่องหนึ่งฮะ ผนวกกับราคายานรบของเขาที่ออกมาในช่วงแรก ถ้าใครไปเล็งยานลำใหญ่นะ ราคาหลักสิบล้านเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันราคาเหรียญสองตัวของเกมนี้เรียกว่าไหลลงมาค่อนข้างเยอะ ทั้งเหรียญหลักและก็เหรียญรองนะครับ เพราะว่าการใช้งานยังไม่มี use case สักเท่าไหร่เนาะ อัปเดตของตัวเกมที่มีออกมาครับ ก็เป็นส่วนของภาพกราฟิกที่กำลังดำเนินการกันอยู่นะฮะ ล่าสุดมีการพูดคุยอยู่ในห้อง Discord ครับ ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีระบบที่เปิดขึ้นมา โดยเขาใช้คำว่า First Playable Ship Showroom ระบบการ staking เหรียญ Polis และ Marketplace รูปแบบใหม่ครับ ส่วนเกมในรูปแบบของ Play to Earn จริงๆเนี่ยน่าจะมาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเลยนะฮะ พร้อมทั้งมินิเกมที่เขาเรียกว่า Scream ครับ ใครซื้อยานเกมนี้อยู่ก็รอติดตามกันอีกทีเนาะ เกมที่ สาม ครับ มาดูในฝั่งเอเชียของเรากันบ้างนะอย่าง Summoner War Chronicle ครับ หลังจากที่ตัวเกมเปิดมาให้คุณทดสอบได้เล่นกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ข่าวคราวข้อมูลเขาก็หายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยครับ ไม่มีแม้กระทั่ง Twitter กลุ่มต่างๆ หรือเว็บไซต์ในการอัปเดตข้อมูลครับ สิ่งที่ผมพอจะหาข้อมูลมาได้คือจากกลุ่มเกาหลีฮะ ที่มีการแจ้งออกมาว่าตัวแอปพลิเคชัน จะมีให้ดาวน์โหลดและสามารถเล่นได้ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับ โดยตรงนี้ฮะแน่นอนหลายๆเกมก็เคยประกาศเอาไว้แบบนี้เนอะแล้วก็มีการเลื่อนมาโดยตลอดครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นเกมนี้ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้างเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราพอจะคาดเดากันได้แล้วว่าเกมน่าจะมาในช่วงราวๆ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ไม่น่าจะนานไปกว่านี้นะฮะ แต่ส่วนฟังก์ชันของ Nft ของเกมนี้ครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยมาแต่อย่างใดครับ อย่างที่บอกว่าข่าวคราวของเกมนี้หาค่อนข้างยากเหลือเกินนะฮะก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าเกมเปิดมาแล้วเนี่ยตัว Nft หรือการ Play to Earn จะเป็นแบบไหนครับ เหมือนอย่างเช่นรุ่นพี่อย่างนิโนคุนิเนอะที่ระบบเหรียญระบบโทเค็นของเขาจะกว่าจะเปิดตัวก็หลังเกมเปิดให้เล่นแล้วช่วงสักพักระยะเวลาหนึ่งครับ เกมที่ สี่ ครับ Phantom Galaxy เกมบังคับยานบังคับหุ่นยนต์ออกไปตะลุยอวกาศ ซึ่งในตอนนี้สามารถเล่นโหมดเนื้อเรื่องได้ สาม episode แล้วนะครับ ในส่วนของ episode ที่ สี่ ที่น่าจะมาในช่วงกรกฎานี้เช่นกัน จะมีฟังก์ชันการ Play to Earn อันแรกออกมา เพื่อสำหรับคนที่ถือ Nft ตัวดวงดาวของเขาเข้าไปเล่นเกมและหาเงินได้จากตัวเกมครับ โดยทีมงานได้บอกไว้ว่าจะเป็นส่วนของ quest ที่ใครที่มี Nft ของเขาครับสามารถไปรับ และเมื่อสำเร็จครับจะได้รับผลตอบแทนมาเป็นรูปแบบของโทเค็นของตัวเกมนี้ครับ ซึ่งยังไม่สามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้นะ เพราะเหรียญของเขายังไม่ได้ list ครับ ก็ต้องรอกันอีกทีตอนตัวเกมเปิดเวอร์ชันสมบูรณ์ที่เขา plan เอาไว้ในช่วง quarter ที่สามของปีนี้ฮะ สำหรับใครสนใจเกมนี้ครับสามารถไปดูคลิปสรุปตัวเกมย้อนหลังได้เช่นกันครับ เพราะนอกจากตัว Nft ดวงดาวที่เขาเปิดขายไปแล้วนั้น ยังมีส่วนของเซตโปสเตอร์และเหรียญตาให้คุณสะสมครับ เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนเป็น Nft ยานและหุ่นยนต์ เมื่อตอนเกมเปิดมาจริงๆฮะ สุดท้ายครับเกมที่ ห้า กับเกม Big Time ครับ เกมนี้มีทีมงานผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในบริษัทเกมที่มีชื่อเสียง อย่างเช่น Epic Blizzard อี เอ มาร่วมในการทำเกม Action อาร์ พี จี ให้คุณเข้าไปตะลุยข้ามเวลาลง dungeon ไปกับเพื่อนของคุณครับ เกมนี้มีกระแสมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ ในช่วงนี้ครับเป็นเฟสของการทดสอบเกมสำหรับผู้ที่มีตั๋วเข้าไปเล่นครับ ซึ่งน่าจะทดสอบกันไปจนกระทั่งปลายเดือนกรกฎาคมนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็จะมีการปิดเซิร์ฟเพื่ออัปเกรดระบบต่างๆ เข้าไปเพิ่มเติมในส่วนของตัวเกมครับ เพื่อให้เกมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันนี้ครับเหรียญของตัวเกมก็ยังไม่มีนะฮะ ใช้ในการซื้อขายผ่านเหรียญ Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ซี และเชื่อมต่อกระเป๋าในเว็บไซต์ของ Big Time เองครับ ระบบการ Play to Earn ของเกมนี้จะเป็นการหา Nft ที่ drop จาก Monster เพื่อเอามาขายครับ ส่วนตรงนี้ต้องไปดูกันเมื่อเกมเปิดจริงๆนะว่าจะมีการหาเหรียญหาโทเค็นของตัวเกมหรือเปล่า หรือการหาอุปกรณ์ต่างๆมา craft และขายได้อีกทีหนึ่งไหมครับ คาดการณ์กันว่าเกมตัวจริงน่าจะมาราวๆช่วงเดือนสิงหาคม หรือว่ากันยายนนู่นเลยฮะ Nft ที่คุณสามารถซื้อได้ในตอนนี้ครับ ก็คือส่วนของ Land หรือว่า Space ที่มีฟังก์ชันคล้ายๆกับบ้านของคุณ ที่นำมาสร้างอุปกรณ์ในการคราฟของ หรือว่าไอเทมต่างๆกันอีกทีหนึ่งครับ และนี่ก็คืออัปเดตจาก ห้า เกม ที่มีข่าวคราวมาและเตรียมตัวจะเปิดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับ ยังมีอีกหลายๆเกมที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวทางช่อง Playalot จะมารวบรวม และสรุปให้คุณฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ใครอยากได้เกมหมวดไหนคุณเล็งเกมไหนไว้อยู่พิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ